ฟ้าวสั่งซื้อกันเลยนะคะ โปรสิ้นปีนะคะ ของใกล้สิหมดแล้วนะทุกคน คือของหมดกะเอาตามนั้นเลยนะคะ สิบ่ได้ต่อให้นะ บ่รู้ว่าสิฮอดปีใหม่อยู่บ่นะคะ โตคาเคานะคะ ปกติกระปุกละ 450 บาทนะ ตู่ให้แค่ 390 แต่ถ้าซื้อสองกระปุกให้เซ็ตคู่ 750 บาท แล้วก็ส่งฟรีพร้อมนะคะ สำหรับตัวโปรตีนนะคะ กระปุกละ 1,500 กว่าบาทนะ แต่ตู่ให้แค่กระปุกละ 1,400 นะคะทุกคน ขนาด 1,000 กรัมเด้อ กินได้เดือนนึงนะคะ 1,000 กรัม แต่ถ้าแม่นไผสิเอาตัว 500 กรัม กินได้ครึ่งเดือนกะโตนั้นนะคะ กระปุกละ 789 บาทเนาะ ตู่ให้ราคา 700 นะคะทุกคนค่ะ แต่ถ้าไผสิเอาเซ็ตคู่กับผงคาเคา ถ้าเป็นเซ็ตใหญ่แบบนี้นะคะ เอาไปเลยนะคะ 1,700 ถ้าเป็นเซ็ตน้อย โตโปรตีนกระปุกน้อยเอาไปเลย 1,000 เดียวค่ะ ส่งฟรีทุกออเดอร์ทุกรายการค่ะทุกคนค่ะ โปรนี้บอกเลยว่าบ่ได้มีมาบ่อยๆนะจ๊ะ ก็คือส่งท้ายแล้วนะคะ ส่งท้ายปีนี้ ของหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ ถ้าไผสิเอาแค่โตคาเคากะฟ้าวๆมาตำนะคะ เหลือบ่กี่กระปุกแล้ว บ่ฮอด 50 กระปุกนะคะ ตอนนี้ของผลิตใหม่นะคะทุกคน บ่ได้แม่นของค้างนะจ๊ะ ตำด่วนๆเลยนะคะ ก่อนที่สิหมดจ้า และอย่าลืมนะคะ รอสนับสนุนสินค้าตัวใหม่ของข่อยนำเด้อค่ะ เป็นครีมรักแร้ออกแบบมาเพื่อสาวๆที่ออกกำลังกาย สาวๆที่เหงื่อแตกเหงื่อแตน สาวไทยนะ รออุดหนุนนะคะ